สบายดีเบิดสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้น้องต้อยสิกินหมกปลาเด้อจ้า หมกปลานิลเด้อจ้า มาเด้อ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า FC ทุกคนเด้อจ้า อันนี้ก็หมกปลาเด้อจ้า
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า
กินข้าวแลงเด้อจ้า กินข้าวแลงกับหมกปลาเด้อจ้า เพราะว่าแข่งฝนพี่น้องเอ้ย ฝนตกฮำ ฝนกะตกมาแฮงพี่น้องเอ้ย แต่กะยังบ่แล้วเด้อ ใบของขันทองเพิ่นนะ น่าจะเป็นมื้ออื่นเด้อ เพราะว่าไปฮอดพุ้นแล้ว เพราะว่ายังหลายอย่างยังบ่ทันแล้ว ว่าซั่นจ้ะ ยากพี่น้อง หลายขั้นหลายตอน บ่แม่นง่ายๆ เฮ็ดหยังกะ ซื้อหมกปลานิลพี่น้องเอ้ย ตลาดกะไกลๆ อันนี้กะพาวไปพาวมาเนาะ เพราะว่าหนทางมันกะคือพี่น้องเห็นหั้นละ แต่กะยังบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเห็นหมด แต่กะบางขั้นบางตอนซื่อๆ นั่น ทางมันยาก มันคด แล้วกะมีหมอกควัน ฝนกะตกอีก แฮงเต็ก ฝนตกแฮง แล้วน้องต้อยก็ยังแข่งฝนมาก่อนไปหน่อย ตอนไปหั้นบ่ตกได้ฝน ตอนไปเคิ่งทางแหละ ไปเฮ็ดเอกสารมาแล้วไปตลาด โอ้ ตกแฮง ไปตลาดก็สิได้อันจิหล่อ แล้วก็ได้ผัก ผักมาซุบ แล้วก็หมก แล้วก็ได้เครื่องเล็กๆน้อยๆ เครื่องทาแนวทาหน้าเนาะพี่น้อง เครื่องใช้นี่แหละ เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มี อย่ากัดกัน อย่ากัดกัน ฮักแพงกัน มื้ออื่นน้องต้อยก็ไปอีกพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนเป็นใจก็ไค อันนี้ แดดก็ไคเนาะพี่น้อง ฝนบ่ตก อันนี้ฝนตกนะ โอ้ย ลำบากไป อันนี้ก็ยังผมยังเปียกอยู่เนี่ย หนาว ขี่รถไปกะแข่ง ตอนแข่งก็ไปซื้อเสื้อกันฝนมาก็บ่ทันเลยพี่น้อง เพราะว่ามันฮำครึ่งทาง ตอนไปซื้อก็เปียกหมดละ เพราะว่าเฮาคันสิแวะซื้อกะมันบ่มีแถวร้านหั้นนะ แถวครึ่งทางหั้นเนาะ ก็เลยบ่ได้ซื้อ เปียกซะ ตกแฮงบาดเดียวเลยพี่น้องเอ้ย จนได้ไปหลบฝน มาตลาดก็ยังมาซื้ออยู่ในตลาด ไปซื้อเสื้อกันฝน น้องต้อยซื้อเสื้อกันฝน แฮงเลยพี่น้อง หมกปลานิลนี่ก็แซ่บ มัน ไปฮอดพุ้นแล้วพี่น้อง เอกสารเพิ่นว่าให้ไปเซ็นอันจ้ำกาอีกเนาะ ยังบ่แล้วอยู่กับกาเนาะ จ้ำกาใส่รูป แล้วก็ไปเซ็นอยู่โรงเรียนอีก กะจ้ำกาใส่รูปอีก ไปฮอดพุ้น จ้ำกาหรือว่าประทับตาใส่บ่อนติดรูปนั่นนะพี่น้อง จ้ำอีก เพราะว่าไปหั้นบ่มีเนาะ แต่เพิ่นว่า เออ ลบมาอีกเด้อว่า ยังบ่แล้วของเจ้า ได้ลบมาอีก น้องต้อยกินข้าวแลงก็จะเอาเอกสารไปเซ็นอีกเนาะ เพราะว่ายังบ่แล้ว ฝนก็เซาอยู่ ฝนก็เซาอ่ะ ฝนก็ตกอยู่ ตกก็บ่แฮงปานใดดอกเนาะ บ่แฮงคือตอนเว็นนี่ เว็นนี่แฮงแฮงอีหลี จากลงมานี่เปียกเลย มาเด้อ FC ทุกคนเด้อจ้า ຄືມີ FC ເມັ້ນເຂົ້າມາຫານ້ອງຕ້ອຍ ນ້ອງຕ້ອຍກະບໍ່ຮູ້ແນວຊິເວົ້າຈັ່ງໃດເນາະ ຖາມນັ້ນຖາມອັນນີ້ຈຸກຈິກເນາະ. ນ້ອງຕ້ອຍກະບໍ່ຮູ້ແນວຊິເວົ້າ <laughs> ໃຫ້ FC ເວົ້າເອງເນາະ. ມີ FC ເພິ່ນກໍຕອບແທນນ້ອງຕ້ອຍ ນ້ອງຕ້ອຍກໍຂອບຄຸນເດີຈ້າ. ກໍມີຜູ້ຮັກຜູ້ຊັງເຮົາເນາະ. ແຕ່ນ້ອງຕ້ອຍກໍບໍ່ຄິດຫຍັງຫຼາຍ ທຳມະດາ ທຳມະດາ. ຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດອັນນັ້ນນີ້ກໍເສຍເງິນນະ. ໄປເຊັນບ່ອນນີ້ ໄປຈ້ຳບ່ອນນີ້ ນີ້ເຮົາກໍຕ້ອງຍື່ນເງິນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ເພື່ອນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈ ຫຼືວ່າຄ່າມືຄ່າຫຍັງຂອງເຂົາເນາະ. ເຮັດຫຍັງກໍຕ້ອງມີພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍຊິໄປອີກ ໄປເລາະຫາຫ້ອງການອີກ ຫຼົງພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງຕ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄປເຮັດເນາະ. ຖາມເຂົາເຈົ້າວ່າ ທຳອິດຫ້ອງອັນ ໄປເຊັນຫ້ອງການ ຫ້ອງການເມືອງບໍ ໄປພຸ້ນແລ້ວ ເຂົ້າຫ້ອງການເມືອງ <laughs> ເຂົ້າໄປຫ້ອງການເມືອງ ເຂົາເຈົ້າວ່າບໍ່ແມ່ນເດີວ່າ ໄປອັນຫ້ອງການອັນຫຍັງເກາະ ສຶກສາຫຍັງເກາະ.
ເວົ້າເລີຍ.
ຕອນນ້ອງຕ້ອຍໄປກໍຫ້ອງການສຶກສາເດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ໄປຫາຫ້ອງການເມືອງ ບໍ່ໄປທີ່ຫ້ອງການສຶກສາ. ຄືວ່າຖາມພວກເຈົ້າວ່າໄປເຊັນຢູ່ເມືອງເດີ ນ້ອງຕ້ອຍກໍໃສ່ໄປໂລດແລ້ວ <laughs> ໄປເມືອງພຸ້ນແລ້ວ <laughs> ໄປຫ້ອງການເມືອງພຸ້ນແລ້ວ ໄປແລ້ວວ່າບໍ່ແມ່ນເດີວ່າ ໄປຫ້ອງການສຶກສາເດີ ໄປຫ້ອງການສຶກສາອີກ <laughs> ໄປແລ້ວກໍຫົວເຈົ້າຂອງແລ້ວອອກມາກໍໄກ່ນ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນ <laughs> ເຂົາບອກເຕ້ນເລີຍວ່າ ໄປທາງນັ້ນເດີວ່າ ບ່ອນມີອັນມີທໍ່ໃຫຍ່ໆຫັ້ນເດີ ເຂົ້າໄປໂລດ <laughs> ເຂົ້າໄປໂລດ ໄປໂລດ
ໄປໂລດ
ໄປແລ້ວກໍຂີ່ໄປຊຸດໆເດີ ผู้บอกขี่ไปชุดๆ เด้อ มันเป็นทางเข้า มันเป็นอันเขาใหญ่หั่นแหละ ว่าขี่เข้าไปชุดๆ เด้อ ขี่ไปชุดๆ เลยพี่น้อง <laughs> ขี่ไปชุดๆ อ้าว สุดเลยบ่มีเลย <laughs> ลบคืนมา ถามเขาเจ้าว่าแม่นบ่อนนี้บ่ เขาเจ้าว่ามันอยู่ในห้องการเขาเจ้าหั่นแหละ ผู้เขาเจ้าบ่ฮู้เนาะ ผู้ไปบ่อนมีธุงพุ้นเด้อวะ ไปถามบ่อนมีธุง ไปถามอีก เข้าไปอีกในห้องการเขาเจ้า เขาเจ้าว่าบ่แม่นเด้อวะ พู้นบ่ ทางโฮงหมอ ไปอีก <laughs> ไปรอบที่ 2 จั่งได้ถืกพี่น้อง โอ้ ฝนช่วงนั้นน่ะฝนยังบ่ทันตก มาตกตอนใกล้สิฮอดห้องการ การศึกษา ฝนตก โอ้ คนบ่ฮู้เนาะ <laughs> ไปมันก็อันนั้นอยู่แหละ แม่บ่เคยไป บ่เคยเห็นหยังเนาะ หัวตัวเองล่ะ ไปนะ เขาก็คือสิหัวขวัญแล้วพี่น้อง เว้าให้เดียวฟังเนาะ เว้าความมาให้ฟัง
ไปหลงโพด
ไปแล้วหลงสองแม่หลาน ขี่รถหลง ห้องการอันศึกษาหั่น กายที่ว่าขี่มา ที่มันซอย มันเป็นซอย ที่มันเป็นซอยโฮงหมอนะพี่น้อง คลิปนี้น้องต้อยก็ลาไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องต้อย คำม่วนด้วยจ้า แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคน ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ด้วยจ้า แล้วก็ขอบคุณ FC ด้วยจ้า ที่ตอบเมนต์ให้น้องต้อยด้วยจ้า แล้วก็คลิปนี้กราบคำว่าสบายดี มื้ออื่นจักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวน้องต้อยเล่าให้ฟังเลยจ้า บ๊ายบาย